ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกลับมาพบกับเพลงค่ะ กับช่อง Suksamran channel ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เพลงได้รับพัสดุค่ะ ก็คือต้องเล่าก่อนว่าวันก่อนเนี่ยเพลงเนี่ยได้ไปเลื่อนใน Shopee มาเนาะ แล้วก็เพลงอ่ะก็ได้เจอสิ่งนี้มาค่ะทุกคน นั่นก็คือแทนมาม่าเผ็ดค่ะทุกคน อันนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกเนาะ นั่นก็คือ Ghost Pepper Spicy Spicy แล้ว <laughs> Spicy Chicken นะคะ วันนี้นะเพลงจะมาทำ challenge ค่ะ โดยที่เพลงนะคะจะกินมาม่าเผ็ดอันนี้เนี่ยเสร็จแล้วเพลงก็จับเวลาไว้ 5 นาทีนะคะ ห้ามกินอะไร ห้ามกินน้ำเลย ดูซิว่าเพลงเนี่ยจะทนได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะเป็นยังไงเรามาดูเลยดีกว่าค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่าเนาะ เพลงก็คือเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยยังไม่ได้แกะเลยนะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ไป โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง ก็ก่อนอื่นเพลงก็ขอแกะตูดเลยนะคะ ก็คือ รอกันอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ว้าว นี่แต่เขาไม่ได้จ่ายนะคะทุกคน แต่ว่าเราก็จะ มานั่นกันนะคะ เพลงก็ไม่แน่ใจว่า เขาทำกันยังไง ขออนุญาตเปิดอย่างนี้เลยแล้วกัน ว้าว ข้างในเขาจะเป็นเหมือนซอส น่าจะเป็นซอสพริกนั่นแหละค่ะทุกคน นี่ แล้วก็จะมีช้อนมาให้ค่ะ ส่วนนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นเส้นสีดำประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเพลงขออนุญาตไป ต้มใส่น้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกัน โอเคค่ะ ไป ก็โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ฟริง เดี๋ยวเรามารับประทานกันเลยดีกว่าค่ะว่าเพลงเนี่ยจะทนเผ็ดได้ขนาดไหน มา โอเคค่ะ พร้อม เริ่มค่ะ โอเค ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าก็ดูคือดูไลฟ์พี่เต็นไปด้วย <laughs> ก็คลิปก็จะถ่ายเนาะ ไลฟ์พี่เต็นก็อยากจะดู มา โหเผ็ดอยู่นะคะทุกคน แต่ว่ามันน่าจะค่อยๆขึ้นแหละ ใช่ไหม คำแรกก็เริ่มมาแล้ว จะหมดไหมเนี่ย หมดแสบท้องแน่ๆเลยถ้าหมดเนี่ย คำที่สามค่ะ แค่3คำก็เริ่มมาแล้ว โอ้โห เพลงคิดว่าถ้าเกิดว่าคนที่กินเผ็ดน้อยกว่าเพลงน่ะ น่าจะสักประมาณ3คำ 4คำเต็มที่ น่าจะไม่ไหวแล้ว โอ้โห ร้อนอ่ะ challenge นี้ต้องกินให้หมดแล้วค่อยจับเวลาหรือว่ากินแค่นี้แล้วจับเวลาได้เลยได้ไหม ไม่ได้ดิ งั้นเอาเท่าที่เราไหวเนาะ เราจะไม่ฝืนตัวเองนะคะทุกคน เพราะเดี๋ยวเราจะปวดท้อง ใช้ตะเกียบไม่ค่อยถนัดเลย ทำที่อะไร 5ไหม เพลงนึกว่าถ้วยนึงมันจะน้อยๆนะแต่ก็ไม่เลยอะก็เยอะอยู่ เริ่มเหงื่อออกแล้ว น้องขออภัยนะคะที่ถ้าเกิดมีเสียงแทรกเพราะว่าน้องเล่นเกมอยู่ข้างนอก เผ็ดมาก ไม่ไหว โอเคทุกคนเราพอแค่นี้ก่อนเนาะแล้วก็จะไม่ฝืนตัวเองแล้วกันแล้วเรามาจับเวลาดีกว่า5 นาทีว่าจะเป็นยังไงบ้างไป ก็ <coughs> โอ ค่ะทุกคนเรามาจับเวลาเลยดีกว่า5 นาทีค่ะทุกคน เห็นไหม ถ้าภาพไม่ชัดต้องขออภัยนะคะ 1 2 3ระหว่างนี้เราจะดู พี่เต้น ไลฟ์ไปด้วย โอ้เผ็ด
เดี๋ยวเราจะสักหนึ่ง โชว์การ์ดสักหนึ่งก่อนไป ไอศครีม ก่อนไปดู
โอ้เผ็ด ขนาดเพลงว่าเพลงเป็นคนที่กินเผ็ด
ร้องไห้ร้องไห้
เก่งระดับนึงนะทุกคน นะคะทุกคน ก็ ไม่สามารถกินหมดได้ น้ำมูกไหลขนาดที่เป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีอะ ซองสีดำอะค่ะทุกคน เพลงก็ กินไม่หมดเหมือนกันค่ะ แต่นั้นก็จะเผ็ดน้อยจากนี้หน่อยเนาะ จะไม่เผ็ดมาก อันนั้นพอทนได้แต่ว่าอันนี้ก็ เผ็ดมาก
เรียนไปเรียบร้อย
เฮ้ยพี่เต็น <laughs> ปากแดงเลย พี่เพิ่งผ่านไปแค่1 นาที
แล้วเสียง
เดี๋ยวถ่ายนี้เสร็จเพลงก็ลองไปถ่าย React ของชาลายต่อนะคะ
ไม่ปิดประตูเดี๋ยวพรุ่งนี้
ก็คือเป็น BK48 on Tour EP 8 หรือ 9 <laughs> จะไม่ได้
ไม่ทันแล้ว
เริ่มหายเผ็ดละ แต่มันยังชาๆอยู่ 2 นาทีแล้วค่ะทุกคน โอ้เหือแตก
ไม่ อ่ะเอาเอ้ยโฆษณาช่วยด้วย ช่วยด้วยมีโฆษณา
พี่เต็น
แต่ว่าพรุ่งนี้ฉันต้องจ่ายตังค์ก่อน พักเสียงก่อน
ฟันเลอะปะเนี่ย อีก2 นาทีทุกคน มันก็เผ็ดอยู่นะ สักคำไหม ได้ดิ เราคนขี้กัดไก่
ต้องขอบคุณ
ว่ามันเริ่มจะหายเผ็ดแล้ว
ถือว่าไม่เป็นไรที่แบบ เฮ้ยสวยหล่อไง สวยหล่อ นี่ไง ถูกทำให้
โอ้ ค่อนข้างเผ็ด
นี่
<coughs> น้ำมูกไหล จะไหวไหมจะไหวไหม โอ้กล้องสั่น
มาต่อไป
ภาพจะเบลอไหมอะ
Tomorrow นะคะ Extreme
ไม่แน่ใจ
Tomorrow นะ ไม่เคยเล่นเลยอะ มันเป็น
เผ็ดมาก
อันนี้อะไรอะเตะที่เป็น
ขึ้นสมอง อีก1 นาที1 นาที
โอ้ยเดี๋ยวมา ดูสิ ไอศครีม
30 วิแล้ว
Oh no ไอศครีม
30 วิแล้วค่ะทุกคน โอ้ย30 วิ เผ็ด
แกเร็วมาก
ตอนนี้นั่งสั่นขาอยู่นะคะ
คืออะไร
ถ้ากล้องสั่นก็ต้องขออภัยด้วย วิถ้าทนได้อยู่ แต่ถ้าหมดเนี่ยไม่น่าทนได้
โอ้ย
เผ็ดอะ
โอ้ย
หมดแล้วทรง โอ้ เย้ ครบ5 นาทีค่ะทุกคน กินน้ำก่อนไม่ไหว โอ้โห
หรือเปล่า แล้ว
ลืมว่าน้ำมันอุ่น <laughs> พอกินน้ำเราเข้าไปก็จะ
อ้าวไม่ใช่ เราหยิบอะไร
โอเค
อ๋อนี่ไง
<laughs> สีดังทิพย์ <laughs> ปากแดง ก็โอเคค่ะทุกคน ถือว่า Challenge ในครั้งนี้ก็ถือว่าสำเร็จไป1ข้อนะคะ ว่าเพลงเนี่ย ทนได้5นาทีแล้วแต่ว่าอีกข้อหนึ่งไม่สำเร็จก็คือ เพลงกินไม่หมดค่ะทุกคนเพราะว่าไม่ไหวจริง โอเคค่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้เพลงเนี่ยอยากทำคลิปแบบนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วเกิดว่าใครอยากติดตามอีกเนี่ยก็สามารถไปชมที่ช่อง TBK Suksamran นะคะ วันนี้เพลงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไม่ไหวแล้ว